สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่ ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบสอง มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งรักพระเจ้าและเป็นชายชรามากแล้วแต่พระวิญญาณของพระเจ้าบอกว่าเขาจะได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและเมื่อเขาได้พบแล้วเขาก็พูดเป็นกลอนที่ไพเราะบัดนี้ทรงจัดการตามสัญญาทาสถ้วนหน้าหลับตาตายหมายสุขสันต์ตาข้าเห็นผู้พระองค์ทรงเตรียมครรภ์ เพื่อช่วยสรรปวงชนปลอดรอดชีพเนา พระกุมารนี้เป็นเช่นแสงสว่างแสงกระจ่างเผยสัจจะองค์พระเจ้าแก่ชาติมวลล้วนต่างต่างลำเนา นำเกียรติเข้าสู่ประชาอิสราเอล พูดง่ายๆว่าเขาได้ตายตาหลับที่ได้เจอกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับอยากให้เราทุกคนได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นการส่วนตัวผมได้พบแล้วพี่น้องได้พบแล้วหรือยังนั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ